ตอนนี้เรามาถึงจุดรวมแล้วนะครับ คนก็เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ถึงจุดรวมพลแล้ว แต่รถของเรายังไม่มา นี่ เจอแล้วนะครับ Accident มาเจอ
เจอแล้ว ยังว่าเอ๊ะอิสระพลังมดใครวะ
เป็น เอฟซี
แม้การรายงานตัวอีกด้วยนะผมเป็นยูทูบครับ
อ้าวก็เผื่อไว้ ก็เผื่อไว้ไงเผื่อไว้ว่าเออเขาไม่ให้เราถ่ายอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็
ถ่ายไปเที่ยวถ่ายเลย
ได้อะไรครับ
ขับรถตู้หนึ่งตู้สองครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่ถ่ายจะไป เที่ยวทำไมล่ะ
ตัวสองตัวหนึ่ง
อันนี้ยังไม่มาค่ะ
อ้าวทำไมเราได้ไปด้วยกันล่ะเนี่ยฮะ ไปไงมาไงได้ไปด้วยกันเนี่ย
นี่แหละก็จำได้
ก็ยังเห็นคำพูดว่า เอ๊ะแนะนำ
เป็นยูทูบเบอร์
ก็ยังว่า
อิสระคนเดียวกันหรือเปล่าวะ พอมารายงานตัวว่าเป็นยูทูบเบอร์ พลังมดอีกเอ้า ใช่หรือเปล่าวะ
เพราะว่าเราเราต้องแจ้งเขาก่อนเพราะว่าเผื่อว่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่ให้เราถ่ายใช่ไหม
ดีแล้วดีแล้วถูกต้องถูกต้อง
เออ
แต่แต่ไอ้ที่เพิ่งเคยไปครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
จัดทัวร์เองนะจัดทัวร์บ้านลุงพลป้าแตนนะ รถทัวร์
<laughs> วันที่สามสิบตุลาเขาไป
ไปแหละ
ไปให้กำลังใจลุงพลที่โน่นที่มุกดาหารแล้วก็
อะไรเขาน่ะยูทูบ
แล้วก็ไอ้ที่สามสิบแล้วก็วันที่สามเอ็ดกลับวันที่หนึ่ง
นี่ฝากไปบอกอ่า
ว่า
ฝากไปบอกไอ้หมูสามชั้นด้วย แจ่มชอบ ชอบดูชอบตรงที่เขาพูดว่าอีดำแตะมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงฟังกูนี่ชอบชอบเขาตรงเนี้ยเออ
เออเดี๋ยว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 ตัดคลิปลงก่อนเลยวันนี้
ได้ใจได้ใจ เออ ชอบแล้วตอนนี้
เอาแล้วแล้วทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะ
ตอนนี้จะ ไปไหนไม่ไปไม่ไป
วันที่สามสิบอ่ะ
ขอตามข้างหลังขอตามดูยูทูบดูทุกคนยูทูบบ้าน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อของผมนี่ก็กล่าวว่าเดี๋ยววันที่สามสิบถ้าถ้าเกิดว่ารถบัสไม่เต็มเราจะหารถตู้แบบนี้ไป
เหมาไปเลยเอาไหมล่ะเหมาแม่
เออเออเดี๋ยวว่าจะถามเขาอยู่เหมือนกันน่านั่งดูเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นทัวร์ที่ไม่แพงนะ
นะ เออใช่ไม่แพงเพราะดูราคาแล้วไม่แพง
เจ้าอื่นแพงนะเจ้าอื่นสามพันขึ้นไม่แพงไม่แพงถ้าจะไปทำยูทูบไปกับเจ้านี้
เออ นี่รอบรอบรอบนี้นี่เท่าไหร่เนี่ย ราคาเต็มมาเท่าไหร่
เจ็ด สองเจ็ด
สองพันเจ็ดใช่ไหม แต่ผมผมซื้อได้ราคาไอ้นั่นที่เขา เขาเขาทิ้งแล้วไง
ใช่นั่นแหละ
เออ
หากระโจนแบบนี้แหละเวลาเขาคนไม่เอาอ่ะเราคนถอนอ่ะ
อะไร
นี่ยังจะรอไปถ้ำนาคารอคนถอนเมื่อไหร่จะไม่จองแล้วล่วงหน้าจองแล้วแม่งเต็ม
อะไร
เอาราคาเขาคุ้มกว่า
อันนี้แต่ว่าของเชียงคานผมจ่ายเต็มนะ
ไปเชียงคานด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ก็จองยาวเลยเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยว อนาคตเนี่ยคอนเทนต์ลุงพลป้าแตนจะน้อยแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ผมก็จะหันมาทำคอนเทนต์ไอ้เนี่ย
ท่องเที่ยวอ่ะสนุก
จะทำไปเองอะไรเงี้ย
แล้วยิ่งไปกับพวกเนี้ยนะไปกับพวกรถตู้เขาสนุกเขาที่ชอบให้ถ่าย รูป
อ๋อ
เออ ถ่ายกันที่สุดฤทธิ์สุดเดชเขาชอบ ถ้าไปท่องเที่ยวเนี้ยเขาจะชอบให้ถ่ายรูป
อ๋อ
แย่งกันถ่ายหาคนถ่ายถ่ายเลยอยากถ่ายอะไรถ่ายได้
แล้วนี่คนเดิมๆกันไหมอ่ะที่มาด้วยกันเนี่ย
ไม่เราก็มาเจอกันบนรถแบบนี้แหละเอออัธยาศัยคุยกันถูกคอก็ไปต่อต่อ
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องไป เอ่อไปเดินตลาดวัวลายหน่อย ไปทุกทีไม่ได้เดินเลยแต่ก่อนแต่ก่อนผมก็ทำทัวร์ไงแต่ว่า ให้แต่คนอื่นเขาเดินตัวเองก็หาที่จอดรถอย่างเดียวเลย
นั่นแหละทีหลังอย่าไปทำมัน
อันนี้ได้ไป ไปเดินเองบ้าง
เออเดินเอง
อืม
เดินเองนี่แหละสนุก
คุณคุณเจี๊ยบเหรอ
นะเจี๊ยบเจี๊ยบนี่เมื่อกี้เมื่อกี้แฟนเขาอ่ะผู้ชาย
เจ้าของ เหรอขับเองเหรอ อ๋ออ๋อ
แฟนเขาเจี๊ยบเนี่ย
นึกว่าเขาขับเอง เขาขับเองคนละคันนี้เหรอ
ไม่ไม่อีกคันก็คือทีมงานเขาไงเขาจะมีทีมงานช่วงนี้จะคันเดียวไม่ได้หรอก
อ๋อ อ๋อเพราะว่ามันต้องยิงยิงยาวกันขนาดนี้นะนี่มาจากชลบุรีเลย
งาน อยู่บางพลี
อ๋อที่ดักขึ้นกันแถวแถวบางนาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แบบดักขึ้นตรงโฮมโปรอ่ะ
อ๋อ
ไปแค่เมื่อกี้
ถ้าถ้าถ้าทางจะสนุกดีแต่รถรุ่นนี้มันจะกว้างดีนะ รถรุ่นนี้
ก็โอเคอ่ะก็
มาดีดีดีกว่ารุ่นนี้หน่อยเนาะ รุ่นนี้มันจะแคบนิดนึง
แคบ
เพราะมันขยายไปข้างหน้าไง ขยายไปข้างหน้าได้อยู่
ก็นั่นแหละ มันไม่ได้ขยายเราแค่มันทำหน้ายาวเฉย
อ๋อเข้ามามันเอาเครื่องไปไว้ข้างหน้าไงแต่ก่อนนะเครื่องปกติเครื่องมาอยู่ตรงตรงล้ออ่ะอ่าตอนนี้เขาย้ายเครื่องไว้ข้างหน้าข้างหน้าก็เลยจะนั่งสบายนิดนึง
น้อยต้อง control ดีๆนะ เพราะว่ายูทูบเบอร์
ทำไม
ตัวตึงมาเราต้องแบบว่าต้องตึงตึงนะคะเราต้องตึง
ต้องขอ
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้นางแบบนางแบบ
เอาแล้วเอาแล้ว
นางแบบ
คราวนี้เราไม่ต้องเราไม่ต้องห่วงแล้วเนี่ยว่าจะจะมีคนฟ้องเราบอกว่าถ่ายไปเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มาแล้วนะคะใช่ไหม
ไปเลย
นะ
คะเรา
เขายิ่ง
เออมัน
มาดูแล
ชอบเนาะเขายิ่ง
ต้องเที่ยวเนาะมันสนุกนะ
ค่ะ
ชอบ
เออเดี๋ยว
อืม
เพราะว่าอย่างวันนี้วันนี้คุยกันก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรกับลุงพลป้าแตนไม่ได้คุยเลยวันนี้คุยแต่เรื่องไอ้ ไอ้ไอ้เรื่องดังอยู่ เรื่องดังนครปฐมทั้งวันเลย
ไอ้
นี่ก่อนนี่ก่อนจะมานี่ก็ยังคุยเลย
ไอ้นี่ป่ะไอ้ที่
ไอ้กำนันกำนันนก
มีคนตายอ่ะนะ
เอ่อกำนันนก
อันนั้นดูดูผ่านๆไม่ค่อยดูละเอียดดูเครียด
นั่นแหละ เนี่ยครับมาถึงก็จ้าเอ๋เลยฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี พอตอเอ่อรู้จักอิสระด้วยนะฮะเนี่ย
ไว้
เอาเอาเดี๋ยวบอกไม่กลัวกล้อง
ไม่กลัวแต่แต่ปลอมตัวมา
ปลอมตัวมา
ถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ปลอมตัวมา
โอ้โห ไม่รู้ว่าถ่ายเนี่ยไม่งั้นปลอมตัวตั้งนานเหรอ
เอาเขาถ่ายตั้งนานแล้วก็บอกแล้วไงว่าเขาถ่ายอยู่
ไม่ไม่ได้ว่าหรอกแต่ไม่รู้ไม่งั้นปลอมตัวตั้งแต่แรกแล้ว
เอาเหรอ
ถ้ารู้ถ้ารู้
ไม่ทันแล้ว
รู้อย่างตายแล้วอย่างนี้
ถ้าถ้ารู้อย่างนี้
เอาจะ action หน่อยใช่ไหมเอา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 
อย่างนี้ไปว่าไปว่าคอยบอกแก้วแล้วก็รู้แล้วสิ
รู้แล้ว
ขอโทษนะคะ ถ้าบอกเจ้าแล้ว
โอ้ยไม่ได้ว่าเออนาทีนาทีเขาชอบอยู่แล้วเออนาทีเขาชอบ
บอกว่าชอบชอบชอบคุณนาทีนาทีใจดี ใจดี
นาทีเขาชอบอยู่แล้ว
ชอบตรงที่เขาบอกว่ามานี่อีดำ ชอบตรงนี้
ท่ายังไงนะท่ายังไง
มานี่อีดำ
มานี่
มานี่ มึงฟังกูนี่ไอ้แป้ง
จำเอ้นะนาทีนะนะจำดูได้นะเขาเขาจำในนาทีได้หมดแล้วนะเนี่ยเออ
พรุ่งนี้ต้องตั้งต้องตั้งมงกุฎคิ้วแบบไว้เหมือนมองแต่
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้านี่เขาเขา มีที่พักไอ้นี่ไหมอาบน้ำท่ามีไหมหรือว่าไม่มีเลยเที่ยวเลย
นะว่าคงจะแวะปั๊มอะค่ะคงแวะปั๊มเขาต้องเปลี่ยนชุดอยู่แล้วเนาะ
ไปถึงก็เที่ยวเลย อ๋อแวะปั๊ม ไม่ไม่เพราะว่าสาวๆก็ต้องแต่งสวยก่อนใช่ไหมล่ะกว่าจะได้
อยู่แล้วค่ะเพื่อจะได้
เออใช่ กว่าจะได้กรีดกรายต้องเออนั่นก่อนใช่ไหม
ชอบมากเลยค่ะคำนี้จะต้องกรีดกรายนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าจะต้องไงนี่ไงจะต้องคือจะต้องสวยด้วยเออ แต่ไม่เป็นไรแถวนั้น ที่จริงแถวนั้นนะ ผมผมมีน้องสาวอยู่ที่สารพี น้องสาวบ้านอยู่สารพี เออแต่ว่า โอ้ถ้าถ้าพาไปอาบน้ำที่นั่นเนี่ยมันจะเดือดร้อนกันหมดไหมเนี่ย <laughs> เยอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรละค่ะเอา
เออคนเยอะ
แต่แต่ส่วนมากแต่ส่วนมากเขาก็จะให้ล้างหน้าแล้วใส่ชุดไงคะ
อ๋อ ผมเตรียมมาแค่สองตัวเองอ่ะ คืนวันพรุ่งนี้กับคืนนี้หนึ่งตัวแล้วก็วันมะรืน อีกตัวหนึ่งแค่นี้เองเออไม่ได้ไม่ได้เตรียมมา
รอแล้วค่ะรอแล้วขขขนาดแบบเจอปุ๊บเฮ้ยเขาบอกนะเขาบอก พี่น้อยเนี่ยแบบ เอฟ ซี ตัวยงเลยนะคะ
เออ ดีดีดีได้เจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยวด้วยกันให้สนุกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
สนุกอยู่แล้วค่ะ
พรุ่งนี้จะไลฟ์สดด้วยโอเคจ้าบ๊ายบาย